นายหน้า TikTok หยุดโฟกัสผู้ติดตาม ถ้าอยากขายได้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 1กันให้นายหน้า TikTok นะครับ วันนี้อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งว่าหยุดโฟกัสผู้ติดตามได้แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยการที่ทุกคนเนี่ยออกมาฟังโค้ชออกมาฟังครูออกมาฟังกูรูออกไปนั่งแลกเพื่อนไปรับมิตรภาพไปโยนเหรียญห้อยหัวเป็นประธานรับประธานอุ้มประธานนะครับ มันไม่ใช่วิธีการเล่น TikTok ที่ถูกต้องนะครับ แต่คุณกำลังถูกมอมเมาจากความเชื่อว่านั่นคือวิธีการเล่น TikTok ที่ถูกต้อง ผมจะบอกเลยนั่นไม่ใช่วิธีการเล่น TikTok สำหรับนายหน้าที่ถูกต้องนะครับ เพราะอะไรวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปโฟกัสนะครับผู้ติดตาม แต่คุณไม่โฟกัสคลิปที่มันจะถูกนำส่งไป for you feed นั่นแปลว่าคุณโฟกัสผิดจุดแล้ว เพราะอะไรครับ วันนี้ถ้าคุณมีผู้ติดตาม สมมติมีผู้ติดตาม 1,000 คนกำลังติดตามอีก 2,000 คน รวมแล้วเนี่ยมีทั้งคนที่กำลังติดตามและผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ 3,000 คน แต่ถ้าวันนี้คลิปของเพื่อนๆเนี่ยนะครับถูกนำส่งไปยัง for you feed for you feed มีคนเล่น TikTok ประมาณ 40 ล้านคน วันนี้เพื่อนๆจะเลือกโฟกัสใครครับ จะเลือกโฟกัสผู้ติดตามคนที่กำลังตามหรือโฟกัส for you feed หรือ feed สำหรับคุณ อันนี้เพื่อนๆต้องเลือกแล้วนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็พยายามบอกทุกวันไลฟ์สดบอกทุกวัน ใครอยากรู้ข้อมูลลึกๆเชิงจริงแบบตรงไปตรงมาไม่ผิดไม่เพี้ยนไม่บิดไม่เบี้ยว แวะมาที่ช่องผมตอนเที่ยงทุกวัน ผมไลฟ์สดบอกอยู่ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากอยากให้ทุกคนเลิกโฟกัสคนที่ผู้ติดตามนะครับกำลังติดตาม เพราะคุณไม่สามารถขายของกับคนเหล่านั้นได้ทุกวันนะครับ คุณจะต้องหาลูกค้าใหม่ๆทุกวัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนไม่ใช่สิ่งสำคัญ ผมเคยให้ดูแล้วว่าผมเนี่ยใช้ช่องของผมเนี่ยทำ seller เข้ามานะครับทำ seller เข้ามา แล้วใช้ seller ขายของนะครับ ณ ปัจจุบันเดือนพฤษภานะครับ ครึ่งเดือนไม่ใช่ครึ่งเดือนสิ ถึงวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 เนี่ย ผมมีคอมมิชชั่นเกือบ 30,000 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการใช้ seller ผู้ติดตามไม่มี ตอนนี้มีผู้ติดตามรวม 4 เดือนเนี่ยประมาณ900 กว่าคนเอง มีบางคนบอกอุ้ยทำอย่าไปทำนะมันขายไม่ได้ มันไม่เกี่ยวครับ มันขึ้นอยู่กับวิธีการ มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ มันขึ้นอยู่กับสินค้า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ติดตาม เพราะฉะนั้นวันนี้หยุดโฟกัสผู้ติดตาม คนไหนที่เขาไปบอกว่าเอ้ยมันต้องมีผู้ติดตามเยอะๆจะขายได้ คนเหล่านั้นเขาแค่หลอกคุณเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คุณไปโยนเหรียญเพิ่มผู้ติดตาม แต่พอคุณมาลงคลิปทำไมลงคลิปแล้วไม่มีคนดู เพราะคุณเข้าใจไม่เข้าใจอัลกอริทึมของ TikTok อัลกอริทึมของ TikTok คือลงคลิปไปนะครับ ต้องมีคนดูคลิปคุณเนี่ย 10% โดยเฉพาะคนที่กำลังติดตามจะถูกนำส่งไปก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อผู้คนที่กำลังติดตามคุณอันดับแรก 10% ไม่ดูนะครับ ส่งมาให้ผู้ติดตาม ผู้ติดตาม 10% ไม่ดูจบแล้วครับ ทีนี้คลิปคุณเนี่ยก็ไม่ถูกนำส่งไปยัง for you feed ใครบ้างครับที่คลิปเนี่ยนะครับ ไม่ออกไปที่ฟีดสำหรับคุณหรือ for you feed นะครับใครที่วิเคราะห์คลิปไม่เป็นใครที่ช่องพังไม่มีค่าการมองเห็นฝากครับ TikTok ซีรีส์แก้กรรมเปิดค่าการมองเห็นไปวิเคราะห์คลิปไปวิเคราะห์ช่องให้เป็นแล้วคุณจะเข้าใจ ไหมครับต่อมานะครับใครที่เข้ามาเรียนและอยากทำนายหน้าเป็นแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงฝากครับ TikTok ซีรีส์ขายได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่านะครับ เรานะครับกำลังถูกหลอกกันทั้งประเทศนะครับให้ไปเพิ่มเพื่อนให้ไปแลกเพื่อนให้ไปโรยหัวโรยตัวเป็นประธานกิจกรรมบางอย่างมันมีไว้ให้เราทำแต่คนบางคนไม่สามารถทำได้บางคนบอกว่าก็มีผู้ติดตามครบ 1,000 ก็สามารถไลฟ์สดได้เป็นทำนายหน้าได้หรือ รับของขวัญในคลิปวิดีโอได้นะครับบางคนบอกว่าก็ต้องมีผู้ติดตามหลักหมื่นเพื่อจะได้ไปทำ TikTok ซีรีส์ได้หรือ ไปหรือจะมี list เมนูได้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็มองว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญวันนี้คือเราเข้ามาทำนายหน้าเราต้องการได้เงิน เมื่อวันนี้เราต้องการได้เงินเราต้องเรียนรู้วิธีการทำเงินไม่ใช่เรียนรู้วิธีการเสียเงิน นะครับเพราะฉะนั้นฝากแล้วก็บางคนบอกว่าเอ้ยก็ไปแลกเพื่อนกันมาก็เป็นมิตรภาพไงแล้วก็ไปซื้อไปช่วยกันซื้อของนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสอนที่ผิดนะครับก็คือคุณเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยไปช่วยซื้อของมันเป็นวิธีการทำเครือข่ายแบบชัดเจนมากสมัยก่อนนี้ที่เขาทำเครือข่ายกันเนี่ยก็ไปเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเสร็จไปช่วยกันซื้อของนะครับเพื่อจะได้มี ก็เรียกอะไรจำนวนการซื้อผมถามว่าวันนี้เพื่อนคุณเนี่ยจะมีงบประมาณในการซื้อสินค้าคุณเนี่ย ได้สักเท่าไหร่เพื่อนของคุณเนี่ย จะมาซื้อซ้ำได้สักเท่าไหร่ นะครับเหมือนที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังเมื่อกี้ว่าผู้ติดตาม 1,000 คนกำลังติดตาม2คนรวมกัน 3,000 คน 3,000 คนนี้มีโอกาสจะมาซื้อของคุณได้กี่ครั้งวนซ้ำกี่ครั้งวนลูปกี่ครั้งแต่ถ้าคลิปคุณไป for you feed คนพร้อมซื้อ40ล้านคนคุณจะเลือกใคร วันนี้คุณเลือกใครครับคุณจะเลือก คนที่เป็นเพื่อนมิตรภาพเป็นเพื่อนนะครับที่อยู่สระบุรีไม่ใช่ <laughs> เป็นเพื่อนนะครับอะไรนะครับเพื่อนคุณภาพเพื่อนมิตรภาพตามห้องนั้นตามห้องนี้ หรือว่าคุณจะเลือกเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนคุณภาพแต่เป็นเพื่อนที่อยู่ for you feed 40 ล้านคนนะครับใครเลือกมิตรภาพนะครับฝากคอมเมนต์มิตรภาพใครเลือก40 ล้านคนนะครับก็ฝาก40 ล้านคน นะครับเราจะได้รู้ว่าคนไหนนะครับเลือกเป็นคนไหนเลือกไม่เป็นนะครับแล้วสงสัยนะครับมาสอบถามผมได้เพราะผมวิเคราะห์ทุกอย่างตามหลักอัลกอริทึมของ TikTok ตามข้อมูลโดยตรงนะครับไม่ผิดไม่เพี้ยนไม่เบี้ยวเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เชิงลึกแนะนำนะครับทุกวันตอนเที่ยงมาฟังแล้วจะเข้าใจจะได้ไม่ถูกหลอกกันทั้งประเทศนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วติดตามช่องทุกสาระดีมีที่ช่องนี้นะครับ